ตัวนี้เอาลงได้นะคะ แล้วก็ปรับหมุน บังคับตรงนี้กดลง ตักดินนะคะ ไว้ตักดิน พวงมาลัยหมุนได้นะคะ นี้เพลงเยอะนะคะ เสียงดนตรีเยอะ เวลาหมุนล้อเขาก็จะหมุนด้วยนะคะ อันนี้จะมีแถมนะคะ เป็นของเล่นตักทรายนะคะ คันใหญ่นะคะ ตัวนี้คันใหญ่มาก